สวัสดีค่ะเด็กๆ คาบเรียนวิชาคณิตศาสตร์วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้การกระจายตัวเลข งานเด็กๆวันนี้เขียนลงใน Live Worksheet ได้เลยนะคะ หรือเด็กๆอาจจะเอาไปเขียนลงในสมุดรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ เราไปดูตัวอย่างการเขียนกระจายตัวเลขกันค่ะ ข้อที่หนึ่ง จำนวน สี่สิบสอง สี่สิบสอง มีสี่กับสอง สี่อยู่หลักสิบ มีค่าเท่ากับ สี่สิบ บวกกับสองหน่วย เขียนเป็นตัวหนังสือได้ว่า สออีสี่ไม้เอกสี่ สออิบอสิบ สอองอสอง ตัวอย่างต่อไปจำนวนห้าสิบแปด ห้าสิบแปด ห้าสิบ บวกแปด เขียนเป็นตัวหนังสือได้ว่า ห้าสิบแปด จำนวน ยี่สิบห้า สองอยู่หลักสิบ มีค่าเท่ากับ ยี่สิบ บวกกับอีกห้าหน่วย เขียนเป็นตัวหนังสือได้ว่า ยออียีไม้เอกยี่ สออิบอสิบ หออาหาไม้โทห้า อ่านว่า ยี่สิบห้า จำนวนต่อไป เจ็ดสิบสาม เลขเจ็ดอยู่หลักสิบ มีค่าเท่ากับ เจ็ดสิบ บวกกับอีกสามหน่วย เขียนเป็นตัวหนังสือได้ว่า จอเอะดอไม้แต่คูเจ็ด สออิบอสิบ สออามอสาม อ่านว่า เจ็ดสิบสาม ต่อไปจำนวน เก้าสิบหก เก้าสิบ บวกหกหน่วย เขียนเป็นตัวหนังสือได้ว่า กอเอาเกาไม้โทเก้า สออิบอสิบ หออกอหก อ่านว่า เก้าสิบหก จำนวนต่อไป หกสิบสี่ หกอยู่หลักสิบมีค่าเท่ากับหกสิบ บวกกับจำนวนสี่หน่วย เขียนเป็นตัวหนังสือได้ว่า หออกอหก สออีบอสิบ สออีสีไม้เอกสี่ อ่านว่าหกสิบสี่ จำนวนต่อไปหมายเลขเจ็ดสิบ เจ็ดอยู่หลักสิบมีค่าเท่ากับเจ็ดสิบ บวกกับอีกศูนย์หน่วย เขียนเป็นตัวหนังสือได้ว่า จอเอะดอไม้แต่คูเจ็ด สออีบอสิบ อ่านว่าเจ็ดสิบ จำนวนสามสิบเอ็ด สามอยู่หลักสิบมีค่าเท่ากับสามสิบ บวกกับหนึ่งหน่วย เขียนเป็นตัวหนังสือได้ว่า สออามอสาม สออีบอสิบ หมายเลขหนึ่งอยู่หลักหน่วยเปลี่ยนชื่อเป็นเอ็ด อเอะดอไม้แต่คูเอ็ด อ่านว่าสามสิบเอ็ด จำนวนต่อไป ยี่สิบ บวกหนึ่งหน่วย เขียนเป็นตัวหนังสือได้ว่า ยออียีไม้เอกยี่ สออีบอสิบ หนึ่งอยู่หลักหน่วยเปลี่ยนชื่อเป็นเอ็ด อเอะดอไม้แต่คูเอ็ด อ่านว่ายี่สิบเอ็ด จำนวนสิบห้า หนึ่งอยู่หลักสิบมีค่าเท่ากับสิบ บวกกับห้าหน่วย เขียนเป็นตัวหนังสือได้ว่า สออีบอสิบ หออาหาไม่โทห้า อ่านว่าสิบห้า การเขียนเป็นตัวหนังสือ เด็กๆอ่านยังไง ให้เขียนเหมือนที่อ่านนะคะ ต่อไปแปดอยู่หลักหน่วย เขียนได้ว่าแปดตัวเดียว แล้วก็ไปเขียนเป็นตัวหนังสือ ปอแอดอแปด อ่านว่าแป ด ต่อไป สี่สิบเก้า สี่อยู่หลักสิบ มีค่าเท่ากับ สี่สิบ บวกกับกี่หน่วยคะ เก่งมากค่ะ บวกกับอีกเก้าหน่วยค่ะ เขียนเป็นตัวหนังสือได้ว่า สออีสี่ไม้เอก สี่ สออีปอสิบ กอเอาเกาไม้โทเก้า อ่านว่า สี่สิบเก้า งานเด็กๆจะเขียนใน Live Worksheet นี้เลย หรือเด็กๆจะเอาไปเขียนลงในสมุดรายวิชาคณิตศาสตร์ได้นะคะ สำหรับคาบเรียนนี้สวัสดีค่ะ